ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้วันออกพรรษานะคะ เรามาทำบุญที่วัดกันนะคะ วันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ ญาติพี่น้องก็มี การลงมานะคะทำบุญตักบาตรอยู่ที่นะคะ วัดบ้านกกตูม นี่ก็จะเป็นการนะคะ เราก็จะทำ นี่นะคะ วันออกพรรษานะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็จะมี ทำ เทียน นี่นะคะ เป็นแบบนี้กันนะคะ สวยๆเนาะจะเอา ผลไม้ป่านะคะ มาทำ มันเป็นแบบนี้เนาะ ประเพณีชาวบ้านเราก็จะทำแบบนี้นะคะ วันออกพรรษาจะมี แต่เมื่อคืนฝนตกนะคะ ฝนตกใส่ ก็เลยมีน้ำ ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามา ทำเป็นเรือ สวยๆ งามๆนะคะ ประเพณีชาวบ้านเราเคยเห็นอยู่บ่จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเทียนใส่นะคะ เทียนใส่ แล้วก็จะเป็น วันออกพรรษาจะทำแบบนี้นะคะ ก็จะจุดเทียนนะคะใส่ เวียนเทียนกันนะคะชาวบ้านกำลัง หลั่งไหลกันเข้ามานะคะ ลงมาทำบุญนะคะ ที่วัด เดี๋ยวก็จะมีนะคะ ใส่บาตรกันเต็มรอบนะคะศาลาการประเรียนเลยนะคะ วันนี้เพราะว่าผู้คนกำลัง เยอะมากเลยนะคะ บุญบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าคนเยอะเราก็จะมาที่นะคะ ข้างบนศาลาการประเรียนนะคะ จะมีการใส่บาตรนะคะ ล้อมรอบ มีทั้งเด็กทั้งอะไรตอนนี้ก็คงจะขึ้นเต็มวัดแล้วล่ะ แต่เราก็มาอยู่ในที่สถานที่แห่งนี้ก่อน มีผู้คนกำลังไหลกันมา ทาง โน้นนะคะ ทางหอฉันนะคะ วันนี้จะไม่ได้ไปเพราะว่ามันคนเยอะนะคะ คนเยอะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะทำพิธีนะคะ อยู่ที่ศาลาการประเรียน บางคนไปอยู่ที่นะคะ หอพระหอ นะคะ ที่ทำการบาทสวรรค์นะคะ เพราะว่าบางคนบางท่านก็จะไม่ขึ้นไปทางวัด จะไม่ขึ้นไปทางวัดนะคะ ก็จะรอใส่บาตรนะคะ อยู่ข้างล่าง เพราะว่า พระจะมาบิณฑบาตนะคะ รอบๆนะคะวัด มีผู้คนกำลังทยอยมานะคะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ บรรยากาศเย็นนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะ ข้าวในนาก็คงจะ สวยงามแล้วนะคะ คนที่ยังไม่ได้เกี่ยวหรือว่า คนที่เริ่มนะคะ เริ่มกำลังจะเกี่ยวแล้วก็ กำลังสวยงามนะคะ เพราะว่ามีฝนตกลงมาเมื่อคืน ชาวสวนยางก็ไม่ได้กรีดยางนะคะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าฝนจะตกวันที่ 17 นะคะ ก็เลยมาตั้งแต่คืนวันที่ 16 นะคะ ฝนตก โอ้ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะคะ ดีใจนะคะ ที่จะไม่ได้สูบน้ำใส่นานะคะ บางคนก็จะไม่ได้สูบน้ำใส่นา เพราะว่าฝนโปรยปลายลงมา อย่างเมื่อคืนก็ไม่ค่อยแรงแต่ก็มีน้ำนะคะ ถ้า ได้น้ำฝนนี่มันจะโอ้โหเนาะข้าวก็จะงามมากเลย ข้าวของใครที่ยังไม่ออกรวงนะคะ มันก็คงจะออก เพราะว่ามันมีฝนนะคะโปรยปลายลงมาให้แล้วนะคะ ก็ตกลงมาก็ ไม่แรงแต่ก็นานอยู่นะคะ เมื่อคืนนะคะ ชาวสวนยางก็เลยไม่ได้กรีดยางนะคะ เห็นไหมคะนะคะจะเป็นการ แบบนี้นะคะ วันออกพรรษานะคะ เราจะทำแบบนี้กันนะคะ ประเพณีชาวบ้านภูไทยนะคะ ประเพณีชาวภูไทย สวยๆงามๆ ก็มีผู้คนนะคะกำลังหลั่งไหลกันมา ใส่บาตรนะคะ เตรียมใส่บาตรนะคะ อยู่ ตรงข้างล่างนี่แหละ เพราะว่ากำลังขึ้นมาเยอะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ภายในวัดกันนะคะ เพราะว่า ขึ้นไปทำพิธีเสร็จก่อนแล้วค่อยลงมาใส่บาตรนะคะ อยู่ที่นะคะ ศาลาการประเรียนนะคะ จะรอบๆแล้วก็จะไปตรงที่ หน้าโบสถ์เลยนะคะ เพราะว่านะคะ คนเยอะเนาะคนเยอะ ลงมาทำบุญใส่บาตรนะคะ ที่วัด เขาก็จะตกแต่งนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะขึ้นไปแต่ง อยู่ข้างบนเนาะ การทำเตรียมแล้วนะคะ ถ้าใส่บาตรเราก็จะเตรียมใส่คุถังกะละมัง คนเยอะเนาะ ผู้คนต่างกันมาเยอะนะคะทำบุญทำกุศลกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเนาะ คนก็คงจะเต็มวัดแล้วล่ะ บางคนบางท่านก็นะคะ จะรออยู่รอบนอกนะคะ อยู่ที่ ศาลา หอพระหรือว่าเนาะก็มี คนมาอยู่เยอะ
เอามาหมกเก่ามาเลย
<laughs> ขึ้นมาส่องอยู่ทางวัดนะคะ คงจะเต็มแล้ว วัดกว้างขวางก็เต็มนะคะ เพราะว่านะคะ มีผู้คนมาเยอะนะคะ ก็ ช่วยกันนะคะ ใส่บาตร ขึ้นมาทำพิธีทางวัดก่อนนะคะ ก็จะหลั่งไหลกันมานะคะ เต็มวัดนะคะ พ่อแม่พี่น้องของเรา ต่างก็ลงมาทางวัดกัน บางคนก็มีการห่อข้าวต้มขนม เพื่อเตรียมใส่บาตรกันนะคะ มากหน้าหลายตานะคะ ผู้คน ต่างก็มีนะคะใส่ บางคนก็จะนะคะแต่งชุดขาวนะคะแม่ออกแม่ขาวก็มีเยอะ ช่วยกันทำ ใส่บาตรกันนะคะ เตรียมทำกับข้าวกับปลานะคะ ใส่บาตรกัน นี่แหละประเพณีชาวบ้านเรานะคะ วันออกพรรษาเข้าพรรษานะคะ เราก็จะมาทำบุญใส่บาตรอยู่ที่วัดกัน ตรงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งนะคะ พาข้าวกับข้าวกับปลาเยอะเนาะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ยังกำลังเตรียมอยู่ มาเด้อมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ทำบุญที่ วัดบ้านกกตูมนะคะ ต่อไปก็คงจะมีต้อนรับกฐินนะคะ วันที่ 30นะคะ วันที่ 30 เดือน ตุลานี่แหละเนาะเราก็จะนะคะได้ บุญกฐินนะคะ ได้บุญกฐินกันเนาะ ช่วยกันช่วยกันนะคะทำบุญที่วัดแห่งนี้นะคะ วัด สถานที่วัด จะเป็นหอกอง กำลังลงมาเยอะนะคะ ผู้คน เตรียมลงมาทำ ใส่บาตรนะคะ จะไม่มีนะคะ จะไม่มีโรงครัวทำกับข้าวนะคะ เราก็จะทำลงมา อยู่ที่บ้านนะคะ ลงมาบางคนก็มี ของหลายสิ่งหลายอย่างเนาะวันนี้เตรียมใส่บาตรกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ